คำศัพท์และประโยคด่าที่คนจีนมักไซ้เปิ่นตันเปิ่นตานโง่你真是个大笨蛋你真是个大笨蛋เจ้านี้ตังโง่แท้ๆ白痴白痴ปัญญาอา่อ,อเนเขา简直是个白痴เขา简直 ส์เกอร์ไปส์เลามันปัญญาอ่อนอหลี่นิ่งจิงปิงนิ่นจิงปิงเสียเซน你神经病吗才会这样做你神经病吗才会这样做เจ้าเสียเ้นวาจึงเหตุแบบนี้你有病吗你 โยปิ้งมาเจ้าเป็นบ้าตีปีจุยปีจุยหุบปากหนีเกวปีจุยหนีเกวหัวปีจุยเจ้าหุบปากเดี๋ยวนี้ชาปีชาปีงงนี่กุ่นตันหนีกุ่นตันไปไกล หรือว่าภาษาไทยจะแปลว่าไปให้พ้นสี่สิบปาสี่สิบปาไปตายซะหนีหุ่นตั้นหนีหุ่นตั้นมึงบักซัวแฟนนักเรียนคนใดนนสัยบุดีสามารถใช้คำนี้ไปได่าได้เลยเนาะเช่าหนีมาเช่าหนีมาแม่มึงเอ้ยวอเช่าว,วอเช่า แม่เอ้ยเปียฝานหวัวเปียฝานหวัวยาหยุ่งกับค่อยหรือจะเปลอีกอย่างหนึ่งก็คือยาลบกวน่ข่หัวเท่าแย่นหนีหวัวเทาแย่นหนีค่อยบอมักเจ้าหรือค่อยสั่งเจ้าหัวเฮิ่นซือหนีละหวัวเฮิ่นซื้อหนีละ ไข่ซังเจ้าชิตตยแล้วอ่ะประโยคนี้ซังไผ่ก็สามารถเอาไปนำใช้ได้เลยเด้อหัวเฮิ่นหนีจจอลูกกูหัวเฮิ่นหนีเจอลูกกูไข่ซังเจ้าเข้ากระดูกดำ มาฮอนนี้บทเรียนของเฮาก็ได้จบลงแล้วและอยากฝากให้นักเขียนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเฮาสร้างคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเพื่อให้ทุกคนได้เฮียน้ำกันสุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี